โอเค สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกเช่นเคย คือผมไม่ได้ทำคลิปมานานมาก มันมีหลายปัจจัยหลายสาเหตุที่ผมไม่ทำอ่ะ เออ เอาอย่างแรก อย่างแรกก็คือ ขี้เกียจ ใช่ครับ ขี้เกียจ จะจับ จะเปิดมาหลายรอบแล้ว แต่มันก็ขี้เกียจเข้าเกม ส่วนอย่างที่สองก็คือสงครามไทยกัมพูชานั่นแหละครับผมเลยผมไม่ได้มาทำคลิปสักที เลยตอนนี้ผมได้กลับมาบ้านแล้ว โอเค ผมจะมาอัพคลิปแบบปกติแล้วนะ ผม ผมจะไม่ขี้เกียจแล้วนะครับ คืออันนี้ผมขออนุญาตสร้างโลกใหม่เลยนะครับ เพราะว่าผมกลับมา แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าเซฟโลกเก่าไว้ที่ไหน คือผมไม่ได้เซฟไว้ใน launcher ของตัวเกมโดยตรงเลย ผมเซฟไว้ในอ่าพวก launcher CurseForge Moblin เออผมมีเยอะชื่อชิบหายเลย ผมจำไม่ได้เลยมาอนุญาตสร้างใหม่กันเลยนะฮะ เออ นี่คุณผู้ชมเป็นไง เป็นไง โคตรเจ๋ง นี่ผมได้ลง mod เสริมมานิดๆหน่อยๆให้มัน เออ เออ ผมลืมบอกไปว่า ครั้งนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ก็คือเวอร์ชันหนึ่งจุดจุดเท่าไหร่วะ เออ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปด เอาตรงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกชะชะโลชโนดกับถูกโฉลดโฉนดชาอะไรก็เถอะ ผมไม่ค่อยถูกกับไอ biome หิมะเท่าไหร่ คือผมไม่ค่อยชอบ biome หิมะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแบบคุณคุณคุณนึกออกนะ กับไอ taiga กับหิมะ คือมันโอ้โห มันไม่สวยอ่ะ ผมชอบ biome โอ๊กมากกว่า เออ นั่นแหละครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าผมขอสร้างอุปกรณ์ตรงนี้หน่อยก่อนแล้วกัน เพราะคือมันต้องใช้จริงๆอะครับคุณผู้ชม เอามาแล้วก็โต๊ะครับ ไม่ได้เล่น Minecraft มานานเลยอ่ะ คือผมไม่ได้เข้าเกม Minecraft มาเป็นเดือนอะครับคุณผู้ชม เอ้ย ตรงนี้ถ้ำน่าลงว่ะ ผมขอลงถ้ำก่อนแล้วกัน ก่อนไปที่อื่นนะครับ โอ้ย เกือบโดน damage เอาไงล่ะกู เอ้ย ตอนแรกว่าจะไม่ลง แต่คิดดูอีกที ลงดีกว่านะครับให้ผมควรไปเอาถ่านก่อนดีเปล่าวะ ไม่ กูห้าวพอ ไม่เอาถ่านหรอก ไม่ต้องการถ่าน ฉันไม่ต้องการถ่าน ฉันเอาเหล็กพอนะครับ พี่ มึงให้กูสองเองดิ เอง เองเหรอวะ โอ้โห กูคิดว่าจะเยอะกว่านี้ เอาให้กูสองเอง เออ ซอมบี้ โอ้ย เจ็บนะเฮ้ย เจ็บนะเฮ้ย เชี่ย ซอมบี้แยกร่าง คุณผู้ชม ผมคิดคิด ผมคิดไปเองหรือเปล่า ซอมบี้แยกร่าง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตรงนั้นมี diamond โอเค กูไม่ต้องการ diamond ตอนนี้ไง กูต้องการถ่าน bro ถ่าน bro bro ขึ้นไปข้างบนแล้ว bro ข้างล่างไม่น่ามีถ่าน อ๋อ คิดว่าหมูมารออะไรตรงนี้ โอ้โห คุณผู้ชมตอนนี้ผมเดินมาไกลจากจุดเกิดมาก คือผมยังไม่เจอเลยเนี่ย biome oak อ่ะ โอ้โห biome ไม้โอ๊กป่าโอ๊กมันหายากขนาดนั้น เอ๊ะอันนั้นป่าอะไรวะ อ๋อ spruce เหมือนกัน ป่า spruce spruce ใช่ปะเออ spruce ถูกละ ขอตัดอ้อยไปด้วยแล้ว อ้อยแม่งมีประโยชน์แน่นอนครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้อ่ะต้องการที่อยู่ ต้องการป่าโอ๊กนะครับ หาป่าโอ๊กให้ฉันที please please เฮ้ยอันนั้นคือ หมาหมาหมา ผมชอบหมาตัวนี้ หมาสีนี้น่ารัก เฮ้ยเชี่ยเจ๋ง เจ๋งเลยครับคุณผู้ชม หมาสีโคตรน่ารัก ผมชอบหมาสีนี้แหละ มันสวย เฮ้ยหวัดดีวัวโฮมอโอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยหนีอ่ะหนีอ่ะอีกตัวอีกตัวเชื่อหน่อยเชื่อหน่อย อืมเชื่อหน่อยยังไงขี้เกียจไม่ไป ไม่ไม่เจอจริงนะเนี่ย เจอแต่แกะนั่นนะเอ้ยแกะสองสีแต่ฉันมีอยู่สามผมแม่งเอ้ย มีอยู่สามสีอะซอมบี้ก็เกิดแล้ว bro โอ้กูตีไม่โดน ซอมบี้ก็เกิดแล้ว ยังไม่เจอที่พักหิวก็หิว โอ้ my god damn กูตายแน่เลย คุณผู้ชมผมรู้สึกว่าผมควรเป็นแบบ I know if you know how me to go Tokyo if you see me งั้นมึงอืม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 ถึงฤดูกาลขอบฟ้ายังเป็นแสงไปเอ้ย ผมเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับผม เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี สวยไปเลยขอนอนหน่อยแล้วกัน กูยังไม่อยากตาย ขอนอนหน่อยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับเตียงนอนถึงมึงจะไม่ให้กูก็เถอะไม่มีตื่นเช้ามาวันที่สดใสก็ปิ้งอาหารไปเมื่อกี้แล้วก็ขอสำรวจหน่อยแล้วกันนะครับในนี้จะมีอะไรบ้างหรือเปล่า ผมรู้ทุกอย่างดูทุกอย่างเอาทุกอย่างที่มันอยู่ในบ้านฮะ ดินมันไปเกิดอยู่บนนั้น อยู่ห้าสี่ห้าบล็อก What the fuck คืออะไรวะ เฮ้ย คุณผู้ชม ผมเหมือนจะเจอสิ่งที่เรียกว่าป่าโอ๊กแล้วนะครับ ใช่ ตอนนี้ผมเจอสิ่งที่เรียกว่าป่าโอ๊กแล้วนะครับ รู้ดีใจมากๆ ดีใจสุดๆไปเลย ไม่ใช่ดีใจเพราะอะไรนะ ขี้เกียจเดิน ขี้เกียจวิ่ง แล้วหลอดอาหารหมด ดีใจเพราะงี้แหละ ขุดฟักทองไปด้วยแล้วกัน ฟักทองมีประโยชน์แน่ มัง เออ เอาไปทำ หุ่นไล่กา หุ่นไล่กา เออ เอาไว้ไล่กา ใช่ครับ เอาไว้ไล่กา เอาไว้ไล่กานะครับ มันจะมีอะไรมีประโยชน์ให้ผมบ้างวะ โอ้เนาะชีวิตฉัน อะไรจะมีประโยชน์ให้ บ้าง เฮ้ย เอาอะไรทิ้งดี ดิน ดิน ดินแล้วก็เอาไฟแช็กมา ไฟแช็กแทนหิน หินขุดใหม่ได้ หีบ หีบก็ทิ้งไว้นี่แหละ ทองก็เดี๋ยวมาขุดทีหลังแล้วกัน หรือจะสร้างบ้านยื่นออกมาดี โอเค ยื่นออกมา มันมีน้ำตกอยู่ตรงนี้ครับ เลยเอาเป็นว่ายื่นออกมาน่าจะดี ดีนะ มัน มันดูสวยอ่ะ มันดูสวย เนี่ยผมจะเอาบ้านยื่นออกไปจากภูเขาตรงนี้ครับผม ผม ควรปักหลักอยู่แถวแถวด้านบนนี้ก่อน มันจะได้ทำอะไรง่ายๆเนาะ ชึบนอน แล้วก็ตื่นเช้าพรุ่งนี้นะครับ แล้วผมจะขุดโครงไว้คร่าวๆแล้วกันในการสร้าง สร้างบ้านในอนาคตอ่ะ ขุดโครงไว้คร่าวๆแล้วกัน ทางเข้าอะไรประมาณนี้อ่ะ ต้องออกไปสำรวจไกลๆอ่ะ โห ผมต้องปีนไปฝั่งนั้นเหรอ โอ้ โอ้ ไม่ เห็นขี้เกียจ เอ้ย อยู่ตรงนี้ก็ได้ เอ่อ บ้านตรงตรงนี้ เออ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่นี่ ตรงนี้เลยครับ นี่ มันอยู่ใจกลางปะ เออ ใจกลาง กูเรียกซิ ใจกลางด้วยนะ ตรงนี้ความยาวจะมีประมาณสิบสี่นะครับ เพราะฝั่งนี้มันยาวไปเจ็ด เอ้ย ไม่สิ มันต้องบวกกับตรงนี้ด้วย ถ้างั้นก็เป็นแปด แปดนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแปด สิบหก ความยาวมันอยู่สิบหกนะครับ สอง สี่ หก แปด เนี่ย ความยาวมันจะสิบหก รวมทั้งสองฝั่งนะ ถ้าฝั่งเดียวก็แปด ส่วนแนวด้านในผมว่าจะขุดไปประมาณ หกนะครับ ให้มันได้หกตั้งแต่เริ่มจากบล็อกนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ก็เป็นหกนะครับผม ไม่ได้จะสร้างใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่จะเอาเป็นว่าอยู่แล้วแบบ เออ ผมจะเอาให้สวยอะ อะไรประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านต้องสวยไว้ก่อนนะครับ ผมนี่แหละผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านในเกม Minecraft นะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันมืด เราไฟไฟมา มาส่อง มาส่องทาง มันมืดมากคุณผู้ชม มองอะไรไม่เห็นเลย โอเค ตรงนี้ข้างล่างก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ ผมคิดว่าจะทำให้มันมีชั้นสองด้วย ผมจะยกระดับตรงนี้ก็คือฝั่งของด้านล่างก็คือมาถึงตรงนี้ นี่นี่ มาถึงตรงนี้นะครับ ส่วนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางอันนี้เนาะ ทาง อ่า เรียกว่ายังไงวะ ทางยกระดับขึ้นอีกหนึ่งอะครับ ยกระดับขึ้น จึ๊บๆ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ เป็นแบบไม้โอ๊กอะไรเงี้ย วางตรงนี้นะครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้น ส่วนบันไดนี้ผมจะใช้เป็นสแลบนะครับ ต่อขึ้นแบบทีละนิดทีละนิด จึ๊บ แบบเนี้ยคุณผู้ชม โอ้ หวังว่าจะดูดูออกนะ ตรงนี้ นี้ แล้วก็นี้ นี้ นี้ ผมจะต่อขึ้นทีละระดับครับ ประมาณนี้นะครับผม มันจะได้ดูกันง่ายๆ นี่ แบบนี้ครับ แล้วก็เดินขึ้นไป ทำเป็นทางยก ผมจะใช้เป็นบันไดเดินขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับ นี่นี่ เอ้ย ไม่สิ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ต้องเท่ากันหมดเลยดิ เออ ตรงนี้มันก็ต้องเท่ากับอันนี้เนาะ เนี่ย คือตรงนี้มันจะเป็นบันไดเนาะ แต่มันจะติดอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราขยับบันไดเข้าไปตรงนี้ เนี่ยนะนะ ถ้าเราขยับบันไดเข้ามาข้างในอีกนิดหน่อย มัน มันจะดูดีกว่าปะ เนี่ยนะนะ เออ ถ้าเราขยับบันไดเข้ามาตรงนี้ มันก็ มันมองว่า ผมมองว่ามันดูดีกว่านะ เดี๋ยวลองติด มัน ผมมองว่ามันดูดีกว่า ถ้านี้เดี๋ยวลองเอาบล็อกไม้แบบปกติมาวางดิ แบบนี้ก็ได้นะครับ เออ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่ามัน มันก็ดูแปลกๆอ่ะ มันก็ดูแปลกๆปะ เออ ผม ผมคิดว่ามันดูแปลกๆว่ะ สูงกว่าข้างล่างอันนี้ ข้างล่างเป็นสูงสาม สูงสาม แล้วก็บนก็คือสี่ ก็คือบล็อกเพดาน ส่วนนี้สูงสี่ ส่วนบล็อกที่ห้าก็เป็นเพดานทับหัว เพดานทับหัว พูดซะน่ากลัวเลย ก็เป็นเพดานเนาะ โอเค อ่ะ งั้นเอาตามนี้แล้วกัน ไม่ได้สิคุณผู้ชม คือผมต้องขุดไปอีกสองข้างหน้าเว้ย เพราะถ้ามันเป็นแบบนี้ คุณนึกดูนะ ผมต้องวางตรงนี้ แล้วมันจะก็จะสองเนาะ ไม่สิ มันถูกแล้วเว้ย มันถูก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็คือสาม ตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ถ้าผมวางไป มันก็จะปิดหัวผม ดังนั้นผมก็ควรเอาอยู่ตรงนี้ ผมควรขยับไปอีกสอง ใช่ ผมควรขยับไปอีกสองหนึ่ง แล้วก็สองตรงนี้นะครับ เออว่ะ มันควรเป็นแบบนี้มากกว่านะ แล้วมันก็ทะลุออกด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทะลุออกด้านนอก แล้วนะครับ โอ้ my god บ้านกูใหญ่เกิน เดี๋ยวค่อยทำให้มันเนียนอีกทีแล้วกัน เนี่ยคือถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ปะ น่าน่าน่ะ ผมจะสามารถปิดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวต้องขุดตรงนี้ออกก่อน ต้องขุดตรงนี้ออกก่อน นี่ถ้ามันเป็นแบบนี้ ก็คือถ้าเดินขึ้นมาขึ้นมาเนาะ แล้วทางขึ้นชั้นสอง คือผมจะมีสแลบปิดตรงนี้ ไปเลย ชิป แล้วตรงนี้อ่ะมันจะติดหัว มันจะไม่สามารถกระโดดได้ ก็คือทางนี้โอเคผ่านแล้ว ตรงนี้ก็คือมันเราจะมีสูงอยู่สามบล็อก แต่ตรงนี้ถ้าเดินขึ้นมันจะอยู่สอง โอเคนะ แต่ตรงนี้อ่ะผมต้องขุดให้มันสูงสี่จากตรงนี้ สอง สาม แล้วมันก็เจาะอีกแล้วนะครับ อีกแล้วพี่ โอ้โห เอาเข้าไป เดี๋ยวกูปิดทีหลังก็ได้ เอา
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้ผมขุดได้ถึงประมาณนี้แล้วมันก็ ใกล้เสร็จละ ใกล้เสร็จ ผมใช้คำนี้ออกมาได้ยังไงวะ คำว่าใกล้เสร็จ หรืออีกโคตรเยอะเลย กูใช้คำว่าใกล้เสร็จเนี่ยนะ เอา เอาตรงๆนะ บ้านดีๆกูอะไม่สร้าง มาสร้างบ้านที่แม่งลำบาก ลำบากต้องขุดเจาะ อืม เราก็ต้องไปหาไม้ไป ไม่ ไอ ไอขุดเจาะ กูไม่ว่าอะไรหรอก แต่ เออ ลำบาก ขุดเจาะ กูไม่ว่าอะไรหรอก แต่ไอเรื่องที่แบบ เนี่ย เนี่ย คุณดู ภูเขาแม่งหาย นี่แหละคือแบบ โอ้ กู กูมาทำอะไร บ้านดีๆ กูไม่ทำ กูมาทำบ้านที่ลำบากชีวิตตัวเอง โอ้ ว้าวมาก กูแบบ เอ ใกล้เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย โคตรนานเลย กว่าผมจะเสร็จเนี่ย ใช้เวลาไป ครึ่งชีวิต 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 โอ้ โอ้ วางผิด วางผิด ทุกคน คุณผู้ชมอาจจะมองไม่ออกนะว่า ผมจะทำเป็นยังไง เออ ผมก็มองไม่ออก ทุย ล้อเล่น ล้อเล่น คือผมจะทำเป็นแบบนี้เว้ย เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ก็คือตรงนี้อ่ะ เราจะทำเป็นทางอันนี้ใช่ปะ นี่ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เราจะเป็นแบบพวกโซนพวก อาหาร ทำอาหารอะไรงี้อ่ะ เออ คุณผู้ชมนึกออกไหม แล้วส่วนตรงนี้อ่ะ จะเป็น จะเป็นแบบ ที่ไม่ enchant ก็ครัว เฮ้ย enchant ก็ที่นอน พูดผิด ส่วนตรงนี้อ่ะ เนี่ย มันจะ ติดอันนี้ ไม่ ตรงนี้มันควร มันน่าจะเป็น ครัว ส่วนตรงเนี้ยไม่รู้ เออ ไม่รู้ว่าจะเอาเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยไปคิดที่หลัง ส่วนมันจะมีตรงนี้แล้วก็โซนนี้ โซนนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้อ่ะจะเป็นทางขึ้นมา หลังจากขึ้นมาตรงนี้อ่ะมันจะเป็นกำแพงใช่ปะ อืม แล้ว ทางมันจะมาถึงสุดถึงตรงนี้ เอ้ย ไม่สิ ตรงนี้ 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 แล้วพอมันมาถึงไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวผมต้อง ต้อง ต้อง ต้องไปต่อบล็อกไปก่อนวะ นี่นี่ ตรงนี้มันจะเป็นรั้วกั้น แล้วมันจะมีทางตรงเนี้ย เดินออกไปได้ทางเดียว ใช่ครับ ใช่ มันจะเป็นทางเดินออกไป ฝั่งนี้ ชึบ เดินไปถึงนู้น เน็บ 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 นี่มันจะเดินมาถึงนี้ แล้วตรงนี้มันจะเป็น รั้ว ใช่ ตรงนี้ ของตรงนี้มันจะเป็นรั้วหมดเลย ส่วน ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูรั้ว แล้วตรงนี้อ่ะมันจะเป็นสแลบ ใช่ครับ มันจะเป็นสแลบ ทำไมถึงเป็นสแลบ เพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นสแลบเว้ย แล้วส่วนตรงนี้อ่ะมันจะเป็น ชั้นหนังสือ ใช่ ชั้นหนังสือที่ต่อตัว ที่ เป็นทางยาวจนมาถึงตรงนี้ ใช่ครับ มันจะเป็นชั้นสมุดเป็นแถวแถวยาว ประมาณสูงสามบล็อก จนถึงสุดทางนู้นเลย นี่ครับ แล้ว ข้างบนอ่ะ มันก็จะแบบเป็นบล็อกไม้ เออ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาปิด แล้วฝั่งเนี้ยมันจะมีห้องห้องอะไรสักอย่าง คือตอนนี้อ่ะผมก็ยังไม่ได้คิดหรอกว่าจะเอาเป็นห้องอะไร แต่มันจะมีห้องมาแน่นอนในอนาคต ผมจะขุดเจาะเข้าไปอีก เออ ส่วนตรงนี้อ่ะก็ไม่รู้ส่วนตรงนี้จะแบบเปิดไว้เลยมึงเดินตกก็ มึงเจ็บแค่นั้นแหละครับเดินตกก็เจ็บแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเลย นี่แหละบ้านแผนบ้านที่ผมจะสร้าง ซึ่งกูก็ไม่รู้ตัวเองซึ่งกูก็ไม่รู้อ่ะว่าตัวเองจะสร้างได้หรือเปล่าแม่งเอ้ย สภาพกู แค่ทำแค่นี้แบบก็ขี้เกียจจะตายแล้วอ่ะแม่งแค่ตัดไม้กูยังขี้เกียจเลยคุณผู้ชมนึกดูดิ เป็นแผนบ้านที่กู ใหญ่มากอืมใหญ่มากเป็นบ้านหลังแรกที่กูคิดจะทำอ่ะ ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ มันมีครั้งหนึ่งผมเคยคิดจะทำคฤหาสน์แค่บ้านเล็กๆกูยังสร้างโง่อยู่เลยคฤหาสน์ ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ คฤหาสน์นะครับ โอเคทั้งนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละคลิปหน้าสร้างบ้านนะครับบายไปละ